อืม กินโกเก็ต กับเขาเหรอเนี่ย
ชา
ถึงเวลากินแล้วแบบง่ายๆ อันเนี้ยตามสบายบริการกันเองนะคะ โอ้โห อันนี้จานนู้นอะจัมโบ้มากเลย
มากิ๊บนะ
อ่า
Zie een beetje.
ลูกสาว มาทำอาหารให้ป๊าป๊ากิน
Dat is alles wat we hebben, hè.
อย่าเอาเลยลูก เอาไว้เผื่อ
Maar dan is het op.
เออแล้วเนี่ยทางนี้ด้วย
ระวังหนีบมือน้องนะเก้าอี้อะ
ทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วยครับ นี่ก็กินเหมือนกันครับ อืม ฝรั่งน้อยมองหน้า <laughs> นี่ยังกินไม่ได้
สรุปฉันก็มาทำกับข้าว
อายะ อยู่ก็มาทำให้ป๊ากินนะ <laughs> ป๊าป๊านั่งด้านนู้นลูกสาวบริการนะคะ วันนี้ ลูกสาวมากินเฟรนช์ฟรายด้วยวันพุธ
ทำไมหมามาต้องทำให้มันโอป้าไม่ทำ
อ่ะ ก็ให้มาม่าทำมั่งได้ปะ
ไม่ได้
โอป้าทำตลอด
Wel met bier, hè.
เนี่ย
ให้โอป้าทำทุกวัน
เนี่ยให้ให้ โอป้าเหนื่อยเป็นไหมซื้อมาให้กินแล้วอะ
ไม่เหนื่อยหรอ
เอ้ย อีกหน่อยหนูโตหนูก็ต้องทำให้โอป้ากินนะลูก
อยากลองกิน
รู้ไหม
ไม่รู้
เอาไม่รู้ได้ไงขี้เกียจไม่ต้องมาเลย อันนี้นี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> อันหนูจะกินอันหนูจะกินรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน
อยากลองเบียร์
นี่นะคะ <laughs> เออ
Lekkere stoofvlees.
ไม่ชอบอะไรมัน